สวัสดีครับ ทินสิริเมล็ดพันธุ์เกษตร Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมไร่นาพระธรรมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับเป็นสาขาของวัดโอกาสนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญถวายเพลณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับด้วยจุดประสงค์ของท่านเจ้าอาวาสจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่เรียนรู้แก่สามเณรที่บวชเรียนนะครับหรือพุทธศาสนิกชนที่สนใจเกษตรผสมผสานนะครับมีทั้งแปลงหญ้ามีทั้งพื้นที่ทำนาแล้วก็บ่อน้ำเลี้ยงปลานะครับได้มีโอกาสได้มาชมแปลงหญ้าที่ได้รับเมล็ดพันธุ์จากทินสิริเมล็ดพันธุ์นะครับท่านก็มาปลูกไว้ในท่อนะครับเป็นการปลูกไว้ในพื้นที่จำกัดหลังจากนั้นก็จะค่อยไปขยายในแปลงใหญ่นะครับสำหรับหญ้าก็เป็นหญ้ากินนีมัมมาซ่านะครับปลูกไว้แล้วก็รอการขยายนะครับอาจจะยังไม่งามหรือสมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับเนื่องจากปลูกในพื้นที่จำกัดหลังจากนี้ก็จะนำไปปลูกในแปลงใหญ่เพื่อเลี้ยงโคกระบือที่ได้มาจากการไถ่ชีวิตโคนะครับจากญาติโยมมาถวายก็จะใช้หญ้าตรงนี้เพื่อเป็นอาหารให้กับวัวควายที่เลี้ยงในสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับสำหรับหญ้ากินนีบางท่อเองที่ต้นสวยงามหรือเจริญเติบโตดีก็มีการตัดไปเลี้ยงบ้างแล้วนะครับ นอกจากนี้ในจุดนี้ก็จะมีหญ้าเนเปียด้วยนะครับ ซึ่งจะทำเป็นท่อนพันธุ์ไว้แล้วก็ค่อยไปขยายในแปลงใหญ่อีกทีครับสำหรับหญ้าเนเปียที่อยู่ในท่อตรงนี้นะครับก็ถือว่าขึ้นได้งามทีเดียวครับมีความสมบูรณ์ความเขียวดีครับเพราะว่าสามารถจัดการดูแลได้นะครับในท่อสำหรับไร่นาพระธรรมเองก็เป็นช่วงเริ่มต้นสร้างนะครับใครที่สนใจหรือผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาร่วมสร้างร่วมพัฒนาได้ครับผมวันนี้ถือเป็นโอกาสดีครับที่ได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ถวายเพลในวันเปิดศาลานะครับแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมพื้นที่เกษตรและแปลงหญ้าที่นำเมล็ดพันธุ์จากเราวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ